ฮัลโหล Lady Poy Tarot ยินดีให้บริการค่ะ พบกับคลิป Random Message คลิปที่จะมาปรากฏอยู่บนหน้าจอของคุณ เมื่อมาถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุด โดยปอยจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle และเซนส์สัมผัสของปอยในการไปตามหาคำตอบกันนะว่า มีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็ววันนี้ เพราะเหตุใดที่คุณจะต้องมาเจอคลิปนี้ในเวลานี้เนาะ ขอดูหน่อยค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star ขอปิดไว้นะ เพราะมันติดเลทนิดนึงเนาะไพ่ใบนี้เนี่ยในหน้าไพ่เราจะเห็นนะคะถึง Ariel ที่กำลังเปลี่ยนนะคะ หางให้กลายเป็นขานะคะ ซึ่งปอยรู้สึกถึง ฝันที่กลายเป็นจริงสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ โอเคนะเพราะ Ariel เนี่ยฝันที่จะมีขา ฝันที่จะมาอยู่บนบกตลอด แล้วฝันนั้นก็ได้กลายเป็นจริงแล้ว แสดงว่าฝันที่คุณคิดเอาไว้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณรอมันมานานมากๆแล้วเนี่ย แล้วไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งเลย มันมีหวังแล้วค่ะ ชีวิตของคุณถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามันหมดหวังเหลือเกิน การมาเจอคลิปนี้ก็จะบอกเช่นเดียวกันว่า มันกำลังจะเกิดการฟื้นตัว ฟื้นฟู และชีวิตของคุณจะกลับมามีความหวังที่โบยบินได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอดูภาพถัดไปหน่อย ความหวังที่บอกคืออะไรอ่ะ หกไม้เท้า คล้ายๆกับคลิปที่ผ่านมาเลยเนาะ ภาพนี้เนี่ยพูดถึง ความหวังที่จะประสบความสำเร็จ ความหวังที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คนแล้วได้เป็นที่ยอมรับ มีโอกาสที่จะเป็นจริง ใครที่หวังจะอยู่ในสถานที่หรืออยู่ในงานที่คนจะต้องเห็นเยอะๆ อินฟลูเอนเซอร์ ดารา อะไรพวกนี้นะคะ มีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะถูกรับเลือก แล้วกลายเป็นว่า อยู่ในที่ที่สปอตไลท์ส่งถึงได้สักทีหนึ่ง ขณะเดียวกันบางคนเนี่ย ถ้าตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลย ฝันของคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการแข่งขัน แล้วการแข่งขันนั้น คุณชนะมันไป คุณได้เลือก sorry คุณได้รับเลือกนะคะ มงลง คุณได้เข้าใจง่าย แต่สิ่งนี้ มันจะทำให้คุณเกิดการยอมรับในวงกว้างอย่างแน่นอน ขอดูภาพถัดไปหน่อย บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอินฟลูอะไรพวกนี้อยู่แล้ว หรือว่าอัดคลิปอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะ การมาเจอคลิปนี้ปอยรู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปของคุณก็น่าจะ go viral คนเห็นเยอะมากๆ แล้วก็ทำให้แบบมันเหมือนสามารถสร้างเงินได้หรือคนรู้จักคุณเยอะขึ้น ตัวตนใหม่ของคุณที่คุณสร้างอะ มันเหมือนกับ จะมาได้ถูกจังหวะ มาได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ตลาดชอบมากอะไรประมาณนี้ค่ะ ถัดไป ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ ปอยนึกคำไม่ออกเลยนะ curiosity อยากรู้อยากเห็น ขอโทษค่ะ <laughs> เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับความอยากรู้อยากเห็น แล้วไปไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> ขอนะ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ไพ่วันนี้นะพูดถึงการที่คุณเนี่ยมีวิธีการทดลองลองทำนู่นนี่นั่น กว่าที่จะมาถึงจุดๆนี้มาก่อนหน้าแล้วแหละนะคะ และคุณน่าจะค้นพบวิธีการหรือวิธีทางที่มันสำเร็จได้จริงสักที เหมือนอยู่ๆก็ค้นพบภาษาอังกฤษเรียกว่า life hack นะคะ ก็คือค้นพบเส้นทางลัดของชีวิตให้ประสบความสำเร็จ คนอื่นไม่เจอแต่คุณเนี่ยลองผิดลองถูกจนได้เจอทางลัดนั้นเนี่ยที่จะพาตัวเองไปจนถึงจุดๆนั้นได้ ประมาณนี้เลยค่ะไพ่ Page of Swords เนี่ยยังพูดถึงเด็กที่คงแก่เรียน เด็กที่อยากที่จะเรียนรู้ ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเป็นถ้ามีการแข่งขันอะไรบางอย่างนะคะเช่นสอบชิงทุนอะไรประมาณนี้ค่ะปรู้สึกว่าก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ไปเรียนต่ออารมณ์แบบนั้นเลยค่ะ พอไพ่ใบนี้พูดถึงการเรียนรู้ด้วยเนาะที่พ่วงมาจากการที่ฝันนั้นเป็นจริง เป็นจริงปุ๊บคุณก็ได้ไปเรียนรู้ เป็นจริงปุ๊บคุณก็ได้ไปศึกษาหาความรู้บางอย่างเพิ่มเติม เพื่อให้ฝันนั้นเนี่ยมันคงอยู่กับคุณไปอีกยาวนาน ขอดูภาพถัดไปหน่อย ฝันที่เกิดขึ้น ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Swords Four of Swords เนี่ยในหน้าไพ่อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชายที่เหมือนขยับตัวไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าถ้าขยับตัวปุ๊บเนี่ยก็อาจจะโดนตรงเนี้ยนะคะ ตกลงมาทิ่มแทงได้ เขาเลยแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ แต่สำหรับปอเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มากๆ จนคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคู่ควรที่จะได้รับมันจริงๆหรอ คนดูเกรงๆอ่ะทำตัวแบบไม่ถูกเลยอ่ะ แสดงว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจจะเป็นความสำเร็จที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมาก่อนใหญ่ขนาดนี้ แล้วพอมันได้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคนเลยรู้สึกว่าเกรงปฏิบัติตัวไม่ถูกแล้วกลัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายนะคะ อารมณ์แบบนั้นเลยค่ะปอยรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็น mindset เก่าของคุณ เป็นตัวตนเดิมของคุณนะคะ ที่เหมือนกับว่าพอมันดีเกินไปอะเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วมันดีเกินไปอะมันเหมือนฝันเกินไป คุณก็จะรู้สึกเกรงแล้วก็กลัวว่าสิ่งนั้นมันจะหายไปนะคะ หลังไพ่เนี่ยขึ้นเป็นไพ่ The Sun The Sun พูดถึงไม่ต้องกลัวค่ะ ความสำเร็จนี้นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ ฉันพร้อมที่จะยอมรับกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉันคู่ควรกับมัน เพราะหลายคนที่มาเจอปอยเนี่ย เราน่าจะมี energy แบบเดียวกัน ปอยก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ เป็นอารมณ์เหมือนกับกลัวความสำเร็จ เพราะลึกๆปอยไม่ได้ชอบตัวเองในตอนนั้นนะคะ ขอดูภาพอีกอันหนึ่งนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางด้านไหนบ้าง The Magician ทำให้คุณเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดียิ่งขึ้นดีได้มากกว่านี้อีก The Magician พูดถึงนะคะการที่คุณเนี่ยmanifest สิ่งต่างๆให้มันปรากฏอยู่ตรงหน้าแสดงว่าหลายคนอาจจะใช้ manifest กฎแห่งแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละการมาเจอคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันว่าคุณมาถูกทางละและคุณก็เข้าใกล้ความสำเร็จที่สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ในหัวเนี่ยกำลังจะ manifest เป็นจริงได้ ไพ่ The Magician เนี่ยมันคือการที่เปลี่ยน จินตนาการที่อยู่ในหัวออกมาสู่ความเป็นจริงแบบ reality สู่ความจริงที่จับต้องได้แสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยสิ่งนี้จะเปลี่ยนความฝันอย่างอื่นอีก นะคะที่จะทำให้มันกลายเป็นจริงเหมือนกับอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วคุณก็คิดว่า มันน่าจะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันคงจะยิ่งใหญ่สุดๆไปเลยไงแต่พอมันได้เกิดขึ้นแล้วอะค่ะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังทำอะไรได้อีกเยอะมากเลยอะ เหมือนกับก้าวข้ามขีดจำกัดของความเชื่อบางอย่างในตัวเองไป อีกอันนึงค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่9ไม้เท้า9ไม้เท้าสำหรับอื่นเนี่ยจะเป็น9ไม้เท้าที่ดูลำบากลำบนมากแต่ไม่ใช่กับสำหรับนี้ค่ะสำหรับนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูหน้าไพ่ดีๆนะคะ คนคนนี้เขาเหมือน happy มากๆว่า battle คือการต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยมันหมดแล้วอะ มันไม่ต้องสู้ละฉันได้ชัยชนะละ สงครามมันจบแล้ว อารมณ์แบบนั้นนะคะแสดงว่าคุณต่อสู้มาอย่างหนักมากๆและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันก็คุ้มค่ากับความพยายามความสำเร็จไม่ได้ย้อนกลับมาทำร้ายคุณคุณจะรู้สึกแบบชัยโยดีใจจังเลยนะคะหลังไพ่ขึ้นเป็นไพ่6ถ้วยค่ะ6ถ้วยเนี่ยพูดถึงความเอ็นดูนะคะหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆแสดงว่าอาจจะรวมถึงเรื่องของ inner ของคุณ inner child ตัวตนวัยเด็กหรือความฝันในวัยเด็กความฝันเมื่อก่อนประมาณนี้ได้ทำสำเร็จสักทีหนึ่งประมาณนั้น ขอดูภาพถัดไปหน่อยนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในเส้นทางหลังจากนี้ยังไงอีกบ้าง สิ่งที่มาพร้อมๆกับเรื่องนี้ มันจะอยู่กับคุณไปนานค่ะขั้นต่ำน่าจะ7เดือนขึ้นไป พอขึ้นเป็นไพ่7เหรียญมาเลยไปตีความให้เป็น7เดือนไปเลยค่ะขึ้นไปแน่นอนหรือไพ่ใบนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าประตูบานนี้ นะคะมันจะเป็นประตูที่จะเปิดให้กับคุณเนี่ยได้เหมือนกับเป็นประตูบานที่ใหญ่มากๆแล้วคุณก็เข้าไปในสวน ที่คุณเนี่ยจะหว่านเมล็ดพันธุ์อื่นๆได้ให้งอกงามมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยแสดงว่าจุดๆนี้เนี่ย โอกาสที่ได้รับมา ความฝันที่มันสำเร็จอันนี้จะยิ่งต่อยอดและงอกงามมากขึ้นนะคะ ขอดูภาพถัดไปหน่อย ยังไงต่อ เหมือนคุณจะดูแลความฝันนี้ดีมาก คุณจะดูแลโอกาสนี้เป็นอย่างดีมาก เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่โอกาสที่จะเข้ามาได้ง่ายๆ แล้วคุณก็ไม่อยากเสียมันไปง่ายๆอีกแล้ว งั้นปอยขอดูก่อนนะว่าแล้วในระยะยาวอะคุณมีการที่จะดูแลสิ่งนี้ พยายามที่จะให้มันอยู่กับคุณไปนานๆ หรือรับโอกาสเนี้ยไม่ได้แบบ รับมาแล้วไม่ได้สนใจละเลยเนี่ยไม่ได้แบบนั้น ดูคุณใส่ใจกับมันมากๆ ขอดูซิว่า อนาคตข้างหน้าจะเป็นไงบ้างคะ เพิ่งพูดเลยเนาะ เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ อันเนี้ยต่อไปรู้สึกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์อันใหม่ด้วยแปลว่าไงบ้างอันเนี้ยก็จะเป็นประตูที่ทำให้คุณเนี่ย เพิ่มพูนโอกาสที่ได้รับมาตรงนี้ให้มันงอกเงยอีกแล้วก็ออกดอกออกผลโอกาส อันนั้นเนี่ยต่อไปอีกเรื่อยๆเลยเหมือนออกลูกออกหลานเนี่ยอารมณ์แบบนั้นนะคะแสดงว่าเส้นทางนี้เนี่ยจะไม่ทำให้คุณย้อนกลับไปยังจุดเดิม แปลว่าไงบ้างเมื่อคนเนี่ยได้รับโอกาสมาปุ๊บโอกาสนั้นสักพักนึงก็หายไปแล้วคุณก็กลับมาอยู่จุดเดิมของชีวิตอันเนี้ยไม่ แต่จะเป็นโอกาสที่คุณจะต่อยอดไปไกลมากๆแล้วสามารถที่จะทำให้โอกาสอันนี้ขยับขยาย มากขึ้นไปอีก บางคนอาจจะเป็นโอกาสในการที่จะ ไปตั้งรกราก ตั้งถิ่นฐาน อะไรประมาณเนี้ย พอรู้สึกถึง energy ของความมั่นคงจากไพ่ใบนี้นะคะ ขอดูภาพถัดไปหน่อย ปลายทางข้างหน้า ขึ้นแต่ไพ่เหรียญเท่านั้นเลยเนาะ Page of Pentacle อันนี้ก็พูดถึงนะคะ energy แบบเดียวกัน ก็คือการที่ไป สร้างโอกาสต่อโอกาสไปเรื่อยๆและทำให้คุณเนี่ยฝันของคุณมันจะเริ่มยิ่งใหญ่มากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่า อันเนี้ยคือก้าวสำคัญมากๆแล้วยังมีก้าวต่อๆไปอีกเรื่อยๆอันนี้ปอนไม่แปลกใจเพราะว่ามันเป็น ปกติของมนุษย์เนาะเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างสำเร็จแล้วอะ เป้าหมายมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคุณก็จะแบบนั้นเลยค่ะความฝันของคุณมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็อยากที่จะ ท้าทายตัวเองว่าจะไปให้ถึงฝั่งฝันตรงนั้นที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยได้ไงอีกบ้างแต่รอบเนี้ย จะไม่เหมือนรอบก่อนรอบก่อนมันเหมือนกับว่าพอหวังกับความฝันเนี้ย เหมือนกับดูเป็นความฝันลมๆแล้งๆเนี่ยแต่อีรอบนี้นะคะหมายถึงว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นฝันที่เหมือนกับว่า คุณมีไฟที่จะไปถึงจุดๆนั้นคุณรู้สึกว่าคุณไปได้แน่นอนเพราะว่าที่จะได้รับตอนเนี้ย มันยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆแล้วอะ ดังนั้นขอย้อนกลับมาก่อนค่ะว่าโอกาสที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาในเวไหนอะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสนี้หรือมันมาได้ยังไง ขอดูหน่อยค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ยคือมาแบบไม่ชัดเจน นึกภาพตอนกลางคืนเราก็มองเห็นทางไม่ชัดนะคะ ดังนั้นใช่ค่ะ โอกาสนี้จะมาในช่วงจังหวะที่เงียบสงัดมาก ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างมันดูเงียบเชียบ ทุกอย่างมันดูไม่ชัดเจน ถ้าบทมันจะมาปรากฏตรงหน้ามันก็มาปรากฏเลยอย่างนั้นเนี่ยนะคะ ขอดูภาพถัดไปหน่อย ขึ้นมา likely นะ it's developing แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ที่มันมาแบบเงียบๆเนี่ย มันกำลังก่อตัว ให้นึกถึงภาพนี้ นึกถึงภาพที่สมมติถ้าเรามีเทวดาประจำตัวเนาะ แต่ปอเชื่อว่าเป็นจักรวาลนะคะ เขากำลังอยู่ทำงานอยู่เบื้องหลังอะ แล้วก็คอยจัดแจง อ่ะ เดี๋ยวให้อีเจนี้มาเจอคนคนนี้ ให้อันนั้นมาตรงนี้ 1 2 3 4 แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกจัดวางเอาไว้ในเวลาที่มันเหมาะสม แต่ปอรู้สึกว่าเร็วๆนี้แหละ หรือไม่เกินเนี่ย ขั้นต่ำไม่เกิน6 เดือนแน่ๆเนี่ย confirm ได้ ก็เดี๋ยวภาพถัดไปอีกอันหนึ่งค่ะ complicated ในตอนที่คุณเจอกับเหตุการณ์นี้หรือใกล้จะเจอเนี่ย ทุกอย่างมันจะดูแบบวุ่นวายเล็กๆ เป็นความวุ่นวายที่คุณรู้สึกว่า โอ๊ยปวดหัวจังเลย ปวดหัวจังเลย วุ่นวายก่อนในตอนแรก พอทุกอย่างเนี่ยกำลังเหมือนแบบถูกจัดสรร แล้วก็มาสั่นคลอนบางอย่างในชีวิตของคุณเล็กๆเนี่ยค่ะ ขอดูภาพถัดไปหน่อย อีที่บอกว่า มีความวุ่นวายเนี่ยคืออะไรคะ ความวุ่นวายในเรื่องของความเชื่อ เช่น บางคนเนี่ยสัญญาณเนี้ยถ้ามันจะมานะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของความเชื่อ เช่น ทะเลาะกับคนในบ้าน เรื่องของความฝัน ว่าแบบฉันอยากฝันที่อยากจะทำอันนั้นอันนี้ พ่อแม่อาจจะไม่เห็นด้วย ประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นการทะเลาะหรือความวุ่นวายอันเนื่องมาจาก belief system ความคิดบางอย่างของคุณเนี่ยมันแปลกๆ หรือมันไม่สอดคล้องกับคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ มันแปลว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันจะถูกยกระดับมากขึ้น คนไทยถึงบอกว่าพูดกับคนละภาษา มันคือพลังงานแบบนั้นแหละค่ะ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมแบบความคิดของเรากับความคิดคนอื่นเนี่ยมันเริ่มไม่แมทช์กัน นั่นแหละ พลังงานคุณเริ่มยกระดับมากขึ้น และพร้อมที่จะรับโอกาสที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นตาม ขอดูภาพถัดไปหน่อย Stepping stone the process of arrival เนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังมากำลังมาใจเย็น ค่อยๆมาละนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าอะไรอย่างอื่นอีกที่จำเป็นต้องรู้ เกี่ยวข้องกับโอกาสในการเปลี่ยนชีวิต โอกาสในการเปลี่ยนนะคะความฝันให้กลายเป็นความจริง ขึ้นมาคำว่าคุณเป็นที่รักและได้รับการปกป้อง เขาดูแลคุณอยู่ และ ใครเนี่ยที่ปอยบอกเมื่อกี้ที่บอกว่าความคิดของคุณการสื่อสารของคุณมันจะไม่ match กับตัวตนเดิม หรือไม่ match กับคนรอบๆตัว ที่เขายังเป็นคลื่นความถี่เดิมๆคนจะต้อง เหมือนถูกตัดขาดจากพวกเขามาก่อน หรือไม่ใช่ตัดขาดแบบทะเลาะกันแบบนั้นก็ได้ แต่จะหมายถึงว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่อินกับกูอะทำไมเขาไม่เหมือนที่เราคิดอีกอย่างหนึ่งเขาตีความอีกอย่างหนึ่งคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณกับคนรอบๆข้างเริ่มไม่เหมือนกัน นั่นแหละสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่ามันใกล้จะมาถึงละ ขอดูภาพอีกยังไงต่อคะ ขอสัญญาณที่มีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ แต่ในหน้าไพ่เนี่ยปอยรู้สึกถึงเนี่ยเห็นปะตัดขาดอีกละกรรไกร ก็คงจะบอกนั่นแหละว่าที่ฉันจะต้องทำแบบนั้นมันเป็นการปกป้องเธอ เพราะฉันจะเตรียมความพร้อมให้เธอเนี่ยได้เจอสิ่งที่ดี ถ้าเธอยังอยู่ตรงนั้น ถ้าเธอยังอยู่ตรงนั้น เธอก็จะได้แค่นั้น มีชีวิตแค่นั้น แต่ฉันรู้ว่าเธอต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น ฉันเลยต้องพาเธอออกมาจากตรงนั้นก่อน ปล่อยวาง แต่ไพ่ใบเนี้ยปอยไม่ได้นึกถึงคำว่าปล่อยวางเลยนะ ปอยสังเกตตรงนี้ เชือกที่กำลังจะขาดแล้วอะแต่ไม่ได้เป็นการขาดที่ขาดสะบั้นแล้วเป็นเจ็บปวดแบบนั้นเนี่ย แต่มันหมายถึงใบเนี้ยตัดขาด ตัดขาดจากพลังงานที่มันไม่แมทช์กับตัวของคุณ หรือไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าอีกนิดเดียวอะ ใกล้อีกนิดเดียว เข้าใกล้เส้นชัยละ เพิ่งพูดไป สิ่งรอบตัวไม่แมทช์ไม่เลิศ ก็เลยต้องเอาออกมาก่อน อะไรจะมาขอดูหน่อย ตัวตนของคนในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอพลังงานมันยกระดับขึ้นศีลมันสูงขึ้นเนี่ย คนที่ไม่ match กับตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นใหม่ ก็จะหายไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเรื่องปกติมาก ปอยอยากรู้ว่าอีที่จะมาอันใหม่เนี่ย จะเปลี่ยนเส้นทางคุณจริง เปลี่ยนเส้นทางคุณไปตลอดกาล เดี๋ยวมาถึงปุ๊บคุณจะรู้ได้เองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดูให้มา confirm ด้วยซ้ำนะคะ อย่าลืม กลับมาคอมเมนต์ด้วยถ้าเกิดว่าเจอเรื่องที่ปอยได้บอกไปโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวของคุณและทำให้คุณเนี่ย ได้ go viral ได้เหมือนกับใช้โอกาสนั้นต่อยอดไปข้างหน้าได้ไกลมากขึ้นอีกนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาจากกันไปก่อนใครรู้สึกว่า energy เรา match กันก็สามารถทักมาดูดวงที่บ้านเขียวข้างใต้ได้นะสำหรับวันนี้บาย